ที่ทางเป็นยังไงบ้างพ่อพ่อ
เรานับถือองค์ไหนบ้างอ่ะ
นู่นนะของผมว่าองค์โน้น
หลวงพ่อวัดไร่ขิง
วัดเล็กขิง
หลวงพ่อวัดไร่ขิงเหรอ
ครับหลวงพ่อวัดแหลมพวกเนี้ย
หลวงพ่อวัดแหลม
วัดแหลมด้วย
อ่า
ไม่น่าจะมีอะไรติดเนี่ยเราก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนักหนาไม่ใช่เหรอ
ครับ
ใช่ไหมบริขอโทษแล้วก็ขอ แผ่บุญให้ด้วยแล้วเนี่ยแหละก็ไปหยอดน้ำให้เขาบอกว่าหลวงพ่อฝากมาให้เดี๋ยวเป็นคนมันจะชอบ
อืม ดวงผมเนี่ยมันเจริญทางด้าน สมาธิได้ไหมหลวงพ่อปฏิบัติเนี่ย
เธอเหรอ
ครับ
นั่งได้เดี๋ยวยิ่งดีใหญ่เลยยิ่งโหโคตรบุญเลยแหละ ไม่มีอะไรจะบุญมากกับการนั่งสมาธิทุกวันนี้นั่งก็ยัง
เมื่อก่อนเคยนั่งครับนั่ง
ก็ต้องนั่งอ่ะ
แล้วก็มีบ้างตอนนี้ก็มีบ้างครับแต่วันมันเว้นมันไม่ต่อเนื่องถ้าต่อเนื่องผมว่ามันก็จะดี ดีมาก
แน่นอนทำเข้าใจไหมว่า <coughs> เธอตั้งใจฟังให้ดีนะ เชือกเนี่ยนะมันมีประโยชน์ใช่ไหม เธอทำ แล้วก็หยุดเชือกเธอก็สั้นไหม
ๆ
แล้วก็เธอก็ทำอีก
อ่ะ
เธอก็หยุด
ไม่ต่อ
เธอมีเชือกเยอะใช่ไหมแต่ไม่ต่อเนื่องใช่ไหมเธอผูกอะไรได้บ้าง
ไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นถ้าเธอทำทุกวันใช่ไหม เชือกยาวขึ้นเชือกยาวขึ้นเชือกยาวขึ้นยาวขึ้นเธอจะไปมัดอะไรก็มัดได้หมด
อืม
การต่อเนื่องเนี่ยคืออำนาจอันยิ่งใหญ่เลยคือความเพียร
แล้วสวดบทไอ้พระธรรมไอ้ยอดพระกันไตรปิฎกในผิดไหม
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าจะได้บุญน้อย
คารวาสคารวาสผิดไหม อ่าชินบัญชร
น้อยกว่า
อ่า
<coughs> ตั้งใจฟังดิ พระพุทธเจ้าบรรลุธรรมอ่ะไม่ได้สวดมนต์
อืม
ยอดพระไตรปิฎกพระกันไตรปิฎกพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมเพราะว่านั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน เราก็ต้องคิดว่าเฮ้ย อันนี้มันเป็นบุญใหญ่นี่พระพุทธเจ้าถึงขนาดบรรลุธรรมได้ เราก็พยายามเลือกธรรมที่บุญใหญ่สิ
เคยครั้งหนึ่งพ่อ นั่งแล้วไฟมันขึ้น หมดเลย
ไฟขึ้นก็ดีเดียแสดงว่าเราเป็นอดีตชาติเป็นพวกบำเพ็ญกสิณไฟ
อ่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคย
โอ้ยเราเนี่ยนะ มันผ่านมาเยอะแล้ว
แล้วก็แต่ไอ้นิ่งก็มีนิ่งอะบ่อยนิ่งสบา
เพราะว่าเนี่ยมันเคยแบบว่าบำเพ็ญมาไงพลังเก่าก็มีบุญเก่าก็มีเพียงแต่ว่า
ย
เวลาทำมันน้อยแล้วก็ไปคิดว่า งานน่ะมันยังไม่เสร็จเลยจะไปนั่งได้ยังไง มันก็เลยไม่สนใจแต่ที่จริงเนี่ย
อืม
มันเคยทำมาแล้วไง
เคย
เราถึงทำไฟขึ้นน่ะไม่มีเจ๊งหรอกไปดูแล ไปเอาปู่ฤาษีตาไฟมาหน่อยดิหนีเปล่าที่บ้าน
มีแต่ไม่รู้ตรงไหน
ไม่รู้องค์ไหน
มีครับมีฤาษีอะมี
เอาไปบูชาท่านเพราะว่าถ้าเราเล่นกสิณไฟเนี่ยมันจะขึ้นกับเรา
อืม
เวลาเราทำสงบอธิษฐานไปเลย ขอบุญที่ข้าพเจ้าได้เพ่งกสิณไฟนี้ให้งานการสำเร็จรุ่ล่วงด้วยดี มันจะเป็นพลังเมื่อเข้าไปถึงฌานระดับลึก4แล้วเนี่ยถอนออกมาอธิษฐาน
อืม
มันก็จะเป็นไปตามแรงอธิษฐาน เธอต้องปฏิบัติแล้วล่ะ ก็ ลึกๆก็เคยทำความสงบใช่ไหม
เคย
แล้วถึงบางทีก็อาจจะชอบด้วยใช่ไหม
เคยได้ ผมมันก็เพลินไปเลยอ่ะ
มันเพลินเนี่ยคนเคยทำมา
มันนิ่งอ่ะมันสบายตัวเบาเบาไม่ได้สนใจ
นั่นน่ะเนี่ย เธอเคยเป็นฤาษีมาดิ
แต่เราจะไปต่อไปเนี่ยมันก็ไปเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปต่อไงมันนิ่ง
ไม่ต้องคืองี้ ถ้าเธอต้องการความสงบเธอก็สงบไปก่อน
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเธอบอกว่าเฮ้ย
ไอตัวหายใกล้หายมีอยู่แล้วปกติ
หาย
<laughs> อ่าฮะ
ไม่เป็นไรไอ้นี่มันเป็นแรงพิ
อ่าฮะ อ่า
แรงอำนาจของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
แต่มันเงียบมันก็จะเงียบอย่างนี้เลย
แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเธอ พัฒนาปัญญาขึ้นแบบว่าเฮ้ย
ฮะ
เรามีฤทธิ์มีความสงบมีความสบาย แต่เราก็ไม่มีปัญญา
อืมใช่ตอนเนี้ยใช่
เราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ปัญญาสิ
อืม
เราเปลี่ยนมาใช้ปัญญาดิอะไรเป็นปัญญาเราก็ต้อง วิปัสสนากรรมฐานที่พระพุทธเจ้าเนี่ยให้สาวกปฏิบัติเนี่ย กำหนดใน กายเวทนาในจิตในธรรม อันเนี้ยมันก็จะมีสภาวะจิตที่มีพลังงานเพิ่มขึ้นบุบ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 จนกระทั่ง เราจะเปลี่ยนจากปุถุชน เป็นอริยบุคคล อริยบุคคลรู้ใช่ไหม นี่แหละนี่คือรางวัลใหญ่มาก ที่สุด ของบรรดาสรรพสัตว์ที่มาเกิด
ครับ ก็เลยไม่ก็เลยมาดู YouTube หลวงพ่อแหละ
สาธุ แล้วมันรู้จักกันได้ยังไง
ดู YouTube หลวงพ่อครับ
เห็น YouTube เหรอ
ดูเรื่องหลักดูเรื่องเป็นอาทิตย์แล้วถึงจะมาเนี่ย
ดูเป็นอาทิตย์แล้วเหรอ
ครับ
แล้วมันไปติดใจตรงไหนมันถึงแบบว่าเฮ้ย ต้องมาเคลียร์กันหน่อย
มาก็เห็นหน้าพ่อคุ้นๆได้มา
เอา
คุ้นๆได้ก็เลย
อะไรนะ
คุ้นๆเห็นหน้าพ่อคุ้นๆก็เลยมา
คุณเหรอ
ครับ
เหมือนเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนเหรอ
เมื่อครับอย่างนั้นนะฮะ
ไอ้พวกฤาษีมากันเยอะนะตอนเนี้ย
แหละครับ
มาสองละ อยู่ๆผมไม่รู้แล้วก็เป็นนิมิตมาว่าผมเคยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาตั้ง
อืมอืมอืม
5-6 ปีแล้ว 7-8 ปีแล้ว แล้วอยู่ไปเจอ YouTube ปั๊บรีบมาเลย
อืม
อันนี้ก็หนึ่งอีกคนหนึ่งก็ อยู่ๆก็ ผมต้องมาทำอะไรอยู่ๆก็ฤาษีนารอด
อืม
ก็มาลงเลย
ก็ดูดูอยู่ครับเห็น
เห็นหรือเปล่า น่าพวกกลุ่มฤาษีมาแล้วเธอเป็นกลุ่มฤาษีแหละ
<laughs> ไม่รู้
เธอรู้สึกว่า มันกระทุ้งใช่ไหม
เอออยากจะมาหา
เฮ้ยมันอะไรต้องเอาความจริงให้ได้
เออมันมีอะไรดีเออครับคล้ายๆอย่างนั้นนะครับพ่อ
ใช่ป่ะ
ครับ
พวกเธอเป็นกลุ่มฤาษีไงฤาษีกำลังระดมพลไง
เป็นอย่างนั้นนะ เลยฮะ
เขาก็มาไม่ได้เขาต้องสร้างบารมีแล้ว เขาจะต้องเรียกพื้นที่แล้วไง
อืม
เพราะว่าเขาจะมาโปรดด้วยเธอก็มีพลังพิเศษอยู่ในตัว
อืม
รู้ตัวไม่ใช่เหรอ
จะอารมณ์ร้อนเหมือนกันพ่อ
ลุ่มร้อน ก็กสิณไฟมันร้อนหมดอ่ะเธอต้องอยู่ในห้องแอร์
ร้อนเป็นไฟเลย ร้อนเป็นไฟแฟบแฟบเดี๋ยวเอาแล้วของขึ้นแล้ว หัวเสีย
เธอแน่นะฟังให้ดี
ครับ
เธอเนี่ย เรียกว่าเป็นผู้มีวสีความชำนาญในเรื่องการทำกสิณไฟ แต่บางทีเธอร้อนใช่ไหม เธอต้องกลับมาทำกสิณน้ำ
อืม
เพื่อให้มัน balance เข้าใจยัง จากที่ เตโช
เตโช
เตโชเตโชเตโชใช่ไหมมันร้อนไปเรื่อยๆใช่ไหมมันร้อนมัน heat ไง ประหลอดจะแตกใช่ไหม
ครับ
เธอต้องควบคุมมันด้วย
น้ำ
อาโป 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 จำน้ำให้ได้แล้วก็สร้างนิมิตใช่ไหม เสร็จแล้วก็บริกรรมไปด้วยต้องบริกรรมนะเพราะคำบริกรรมเนี่ยมันเป็นการเพิ่มพลังในกสิณนั่นเลย อย่าไปแบบนึกอย่างเดียวมันไม่มีพลัง เพราะคำบริกรรมนี่มันจะเน้นเข้าไปเน้นเข้าไป
เป็นกำลังนะพ่อ
โอ้โห ไม่งั้นจะมีคาถาเพื่ออะไรอ่ะ
ยิ่งอัดเข้ามาเนี่ยเป็นจะไปเลยถึงเร็วหน่อย
ใช่ป่ะแล้วเป็นตัวกำกับไงสมมติเราเตโชตอนที่เธอยังไม่สงบนะ เธอทำความสงบด้วยเตโชก่อนเลย ทำด้วยเตโชก่อนนะ แล้วมันจนทั้งลงไปถึง ฌานที่เรียกว่าความสงบอาจจะเป็นอัปปนาสมาธิเลย ตรงนั้นน่ะถ้าไปถึงฌานสี่ปั๊บใช่ไหม ถ้ามันร้อนจัดนี่นะ เธออาจจะต้องถอนออกมาก่อน พอถอนออกมาก่อนนี่นะ เธอก็จะต้อง เอาอาโปเข้าไป อาโปเข้าไปให้มันลดระดับ
ความร้อน
พอดีพองามใช่ไหมให้มันเป็นปัสสัทธิให้ได้ก่อน ปัสสัทธิคือเบากาย เบาใจ ร่างกายเราจะต้องไม่มีอะไรที่ธาตุที่มันเกินเหตุเกินผล แต่ความสงบในตอนแรกเนี่ย ต้องเอากสิณที่เราชำนาญเพื่อจะเป็นการเจาะเข้าไปปุ๊บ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  ไปถึงความสงบปั๊บจนกระทั่งถึงความสงบที่มีพลังงานแล้ว ถอนออกมา ถอนออกมาถ้ามันยังร้อนอยู่เอาน้ำไปดับอีกนิดหน่อยเพื่อให้มันพอดีเหมือนเธอจะซดน้ำแกงอ่ะ
อืม
มันจะอร่อยได้ไงมัน
ครับ
พองปากลวกปากใช่ไหม
ก็เลยต้องมาให้พ่อชี้แนะหน่อย มันอึกอักอึกอักอึกอัก
เธอก็ต้องถอนออกมานิดหน่อยก่อน พอถอนมานิดหน่อยก่อนใช่ไหมใส่น้ำไปนิดนึงน้ำแกงกำลังพอดีอุณหภูมิกำลังพอดีรสชาติอร่อย ตอนนั้นแหละเธออธิษฐานอะไรก็ได้
อืม
เข้าใจยัง อธิษฐานเสร็จปั๊บเนี่ยนะอย่าไปอธิษฐานสเปะสปะ อะไรที่อยากได้อธิษฐานไปเลย แล้วก็จบปั๊บก็ถอนออกมา
ในฐานในสมาธิอะนะว่ามันจะแรงขึ้น
คือมันจะเข้าไปถึงความสงบก่อนใช่ไหม
อืมอืม
จะเข้าสงบเนี่ยนะ สงบมากมันจะไม่รู้เรื่องมันจะไม่มีสติเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
ก็ถอนออกมา พอถอนออกมานี่พลังเพลิงมันยังติดตามมาใช่ไหม แล้วมันก็ยังร้อนอยู่ใช่ไหมเธอก็ต้องเหมือนกับว่าทำให้อุณหภูมิมัน balance ก่อน เธอก็เอาอาโปเข้าไปใส่ อาโปเข้าไปใส่ปั๊บให้ มันสงบแล้วก็เบาสบาย ทุกอย่างมันต้องอยู่ใน ธรรมชาติใช่ไหม และจากตรงนั้นนะยังสงบอยู่เธออธิษฐานเลย อธิษฐานเลยอธิษฐานตั้งใจไว้เลยเรื่องไหนเรื่องหนึ่งอธิษฐานไป พออธิษฐานเสร็จปั๊บเนี่ยเธอกลับเข้ามา ถ้าสงบได้ด้วยสภาวะ ของสมาธิที่อยู่ในระดับ อุปจาระหรืออัปปนาสมาธิเธอก็กลับเข้าไปใหม่แล้วก็ทำใจให้มันสบายสบาย คือเธอได้ไป ส่ง ก็เรียกว่าคำร้องเข้าไปแล้ว แล้วจากนั้นเธอก็ออกมาและคำร้องเธอกำลังถูกขบวนการในการจัดสรรให้สุดท้ายเขาจะส่งงานมาเช่น ผมต้องการที่จะทำงานนี้
อืม
ใช่ไหมเขาก็รับเรื่องของเธอไปจากที่เธออธิษฐาน แล้วเธอก็ยื่นเอกสารเสร็จปั๊บใช่ไหม เธอกลับมาอยู่ที่เดิม แล้วเขาก็จะทำ process ปึ๊บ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 สุดท้ายบอกงานของคุณมาแล้วเขาก็จะบอกมาเลยปึ๊บเธอก็จะรู้อย่างสิ่งที่เธออยากจะรู้ ให้ทำแบบนี้ทุกครั้ง ใช่ไหมแต่ความสงบตอนต้นเนี่ยมันจะสงบได้ด้วยเตโช เพราะพอเตโชปั๊บมันจะนิ่งได้ง่ายเลยใช่ไหม เพราะมันเคยเดินด้วยสายนี้มาก่อนไงแล้วมันมีพลังงานไง นี่แหละก็คือ เล่น เขาเรียกอะไรวะ ธาตุ ให้มัน balance กัน
งงกันนะเราก็งงอยู่
อะไรนะ
แต่เรารู้นะ
องค์จะลงแล้วเหรอ
ไม่ใช่แต่เรารู้ว่ามีไฟขึ้นนะอะไรเงี้ย วันนั้นเอ้ย
ก็แน่นอนพวกนี้เป็นพลังงานของ
เราก็
ร้อนหรือเปล่า
แปลกใจเออแล้วมันไม่ร้อนแต่มันไม่ร้อนแต่ไฟมันลุก
ว่ามันจะลุกเหรอปุ๊บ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 
วิ่ง เต็มหมดอะหัวล้อม
ตอนนี้เลยใช่ไหม
ตอนที่นั่งอะครับ
เอาตอนนั่ง
ครับ
เพราะว่าพอเราสงบแล้วไอ้กสิณนิมิตที่เธอสร้างไว้เนี่ยมันเป็นพลังงานเลย
อืม
อย่าคิดว่านิมิตที่เราสร้างไว้เนี่ยมันจะเป็นของหายไปนะ
อืม
มันเป็นตัวเป็นตนเลย
อืม ล้อมเลย
โอ้โหถ้าบอกว่าเป็นไฟใหญ่ก็คือใหญ่เลย
เราก็งงอะมันก็ตกมันก็งงอะ
นั่นแหละ วิวเลยใช่ไหมบางที
ก็เออ เป็นยังไงอะไรเงี้ย
เธอไปเล่นกสิณไฟมาก่อน
อ่
นี่แหละ
อืม
ทีนี้เธอบริหาร ธาตุให้มันดี
ครับ
แล้วสุดท้ายเธอก็จะสามารถใช้งานมันได้
อืม
แต่ถ้าเราเนี่ยนะเล่นกสิณใด แล้วเราเนี่ยนะไม่สามารถปรับได้นะ
ครับ
ธาตุจะแตก
อืม ร้อน
นึกภาพว่า
ครับมันร้อน
ฮีทจัดใช่ไหม
อืมร้อน
ประหลอดแตก เย็นจัดก็ใช้งานไม่ได้
ครับคุณพ่องั้นขอพ่อลงมนต์หน่อยขอน้ำมนต์หน่อยนี่
อะไรนะ
ขอน้ำมนต์หน่อย ที่ดินที่ไหน
เฮ้ยแผนกแปลดังๆหน่อยดิ
อ๋อเขาจะถามเรื่องที่ดินหลวงพ่อ
ที่ดิน
ซื้อไว้มันติดขัดจะขายไม่ได้เลย
ที่ไหน
สวนหลวงตำบลสวนหลวงกระทุ่มแบนครับ
กระทุ่มแบนเหรอ
ทุ่มแบนสมุทรสาครเนี่ย
กี่ไร่
20 22หย่อนนิดนึง
ตั้งใจจะขายเมื่อไหร่
ก็เขาบอกขายไปเลยนี่ผังมันประกาศเป็นผังสีเขียวไปได้ถิบแล้วมันก็ขายได้ไปแล้ว
เธอจะขายเพราะเธอร้อนเงินหรือไง
ว่าไม่ร้อนแล้วตอนนี้
อย่าไปขายต่อไปจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่
เป็นทองนะ
โอ้โหเธอเอ๋ยเมืองไทยนี่เป็นเมืองที่แบบ และเธอยามที่เธออายุมากๆเธอจะรู้เลยมันมีค่า
อืมอืมอืม
เธอไปจัดอะไรให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะ
อืม
มันจะมีคนเข้าไปใช้บริการเธอแบบ
ต่อไปใช่บ้านเรา
เธอแถวนั้นมันยัง work อยู่ และมันไม่ไกลเกินไป
ถูกครับ
เข้าใจป่ะนี่ยิ่งกว่าทองอีกจะบอกให้
ฮะ เก็บไว้เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ไม่ได้ไปขายทำไมไม่ได้เดือดร้อน
ครับ ครับครับ
ชีวิตเธอไม่มีอะไรเดือดร้อนนี่ ใช่ป่ะ
ไม่มีตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
เออดีละเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองอ่ะ
ก็ว่าก็มีแต่สร้างบุญนะครับตอนนี้ไม่มีอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไร
เนี่ยสงสัยครูบาอาจารย์เธอเขาคงจะไปดลใจเธอมามั้ง
ครับ
เธอไปดูคลิปปั๊บมันปี๊ดเลยเหรอ
จะมาตั้งเมื่อวานแล้วเมื่อวานก็อยากจะมา
จะมาในเมื่อวานเหรอมาเมื่อวานนี่ยุ่งเลยคนมันเยอะ
ก็เลยมาวันนี้เลย
อ่ะ ก็ถือว่าได้คำตอบสบายใจ แล้วก็มีอะไรก็มาสนทนากัน
ครับ
พวกกลุ่มฤาษีเนี่ยมันจะพากันมา
ครับ
พวกเธอมีฤทธิ์นะ
ครับ
พวกเธอมีพลังงานนะจะบอกให้
ขอน้ำมนต์หลวงพ่อก่อนดีกว่า
อ่ะ
<laughs> พุทธมนต์หน่อย
เดี๋ยวไปไอ้นี่ไปตักน้ำมนต์เอาตรงนู้นเดี๋ยวนี้ได้พรมให้ก่อน
นะครับ
สาธุพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง มหาโพธิสัตว์เจ้าอาราธนานังมหาเทพยดาเจ้าอาราธนานัง ปู่ฤาษีทั้ง108 องค์108 ฤทธิ์108 เดชได้โปรดเมตตาประทานพรประทานพลังประทานบารมีสติปัญญา ขอให้พบกับความสุขความเจริญมีฤทธิ์มีเดชเป็นผู้มีชัยชนะต่อกองกิเลสให้เข้าถึงบารมีอันสูงสุดได้บรรลุในสิ่งที่ปรารถนาเข้าสู่ มรรคผลนิพพานด้วยเถิ
สาธุสาธุสาธุ
ด ครูบาอาจารย์เธอประทานพรแล้ว
สาธุสาธุ
จบ
ก็ ฝากร่วมทำบุญนะ ฝากไว้
ที่เนี่ยแสดงว่า